สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้ซีม่อนแฟนนามาหาเลาะป่ารัฐบาลคือเก่าพี่น้องจ้ากับบรรยากาศดีๆ หาขึ้นต้นไม้ สนุกสนานลมก็แห้งๆพี่น้องจ้า แม่ซีม่อนก็บ่ได้พากย์วิดีโอหลายคลิปแล้วเด้อจ้าคาแต่ไอ ไอบ่พอไข้แถมมาพร้อมพี่น้องจ้า ลมก็แห้งบรรยากาศก็ดี แถมไข้ทั้งไอทั้งไข้พี่น้อง <laughs> เด็กน้อยก็คุยกันสนุกสนาน คลิปวิดีโออันใดที่ว่าแม่ซิมอนเปิดข้อความคอมเมนต์บ่ได้ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า คลิปวิดีโอเด็ก บางทีคอมเมนต์มันก็ปิดพี่น้องจ้า สนุกสนานคือเก่าคลิปวิดีโอสั้นๆบ้านๆบ้านๆ แม่ซิมอนพากย์บ่ได้บ่ได้ดอกพี่น้องจ้าเก็บคอพร้อม คอกับเสียงเอ็กโคเสียงใหญ่เสียงสูงเสียงต่ำ <laughs> ลมก็แห้งพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีแต่ลมแห้งหนาวคือเก่า ค่ำแล้วพี่น้องจ้าสิได้เดินกลับบ้านแล้ว แข่งขันสเต็ปกันว่าผู้ใดชนะ ลากสเต็ปกลับบ้านแล้วพี่น้องจ้าขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆมากับกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้หน่อยจ้าเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป ซิมอนกลับบ้านก่อนเด้อจ้า ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยจ้าว่าซิมอนจะคลิปแนวใดให้พี่น้องได้รับชม กลับบ้านแล้วพี่น้องจ้าค่ำแล้วตะวันตกดินแล้ว ไปแล้วพี่น้องจ้าซิมอน บ๊ายบาย